กราบสวัสดีด้วยนะครับผมและเราอยู่กันในช่องของ VRVS Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal พี ซี นั่นเองนะครับผม เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค yeah กราบสวัสดีด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในช่องของ VRVS จะพูดซ้ำทำไม มึงจะพูดซ้ำทำไมจะบ้าหรือเปล่า และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือคลิปที่ผมจะมาบอกทุกคนว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าหน้า merit หน้าเจาะเกราะหน้านี้นะครับผมเราจะใช้ทั้งหมดกี่แต้ม และเราจะได้เลขแดงเลขฟ้าเท่าไหร่นะครับ และเจาะเกราะขึ้นมาที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับผม เราไปที่เริ่มต้นเลยนะครับผมตอนนี้นะครับณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมลองเช็คก่อนอ่ะตอนนี้เลขแดงผมอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับส่วนแต้ม merit นะครับเราจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ประมาณนี้เลยนะครับดูว่าเราเอาออกมาหรือยังและเลขแดงเลขฟ้าเท่าไหร่นะครับและตอนนี้นะครับเจาะเกราะเราอยู่ที่ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผม ปะต่อไปเรามาเริ่มอัพกันเลยนะครับ
เอ่ยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัดวี เป่าคู่ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยถ้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย
นี่เสร็จแล้วหน้าเจาะเกาะทั้งหมดออกมาเรียบร้อยเลยครับเราจะเหลือ merit point แค่สี่แต้มนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเฉลี่ยกลมๆเลยนะครับ การที่เอาเจาะเกาะของหน้านี้ออกมาได้ผมมองว่าน่าจะไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน แต้ม merit นั่นเองครับ สี่หมื่นห้าพัน แต้ม merit น่าจะไม่เกินนี้นะครับและต่อไปนะครับเราได้เลขแดงเลขฟ้าเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับเลขแดงเลขฟ้านะครับผมอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และก่อนหน้าก่อนที่เราจะอัพนะครับเลขแดงผมอยู่แค่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เลขแดงผมขึ้นมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับผมหูถามว่าเยอะไหมมันก็ใช้ได้อยู่นะหมายถึงว่าเงินที่เสียไปเนี่ย มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเอาจริงๆ ตีกลมๆเลย สี่หมื่นห้าพัน แต้มขวดละร้อยสมมติ สี่หมื่นห้าพัน แต้มเราใช้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ขวดคูณ ยี่สิบสอง เข้าไป เราใช้ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อย เอ็ม สำหรับใครที่ไม่มี merit เลยนะเสียประมาณ เก้าพันเก้าร้อย เอ็ม แต่ขวด merit ที่เราซื้อคือขวดละ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับไม่ใช่ ยี่สิบสาม เอ็ม เพราะฉะนั้นเราใช้ประมาณเกือบ หมื่น เอ็ม สำหรับเอาหน้าเจาะเกาะออกมานะครับผมต่อไปถามว่าเราได้เจาะเกาะออกมาทั้งหมดนะครับใช้นอก war ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมอัพ merit นะครับเจาะเกาะเราอยู่ที่ ห้าร้ อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วตอนนี้เจาะเกราะเราอยู่ที่ หกร้อยห้า นะครับ เจาะเกราะเราเพิ่มมาทั้งหมด หกสิบเอ็ด เลยนะครับผม ถามว่า หกสิบเอ็ด มาจากไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบวกให้ดู ก็คืออันนี้นะครับ ได้มา ห้า นะครับผม สอง อันนี้นะครับ บวก ยี่สิบสอง ก็เป็น เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็หน้าสุดท้ายครับ ได้มาอีกทั้งหมด สามสิบสี่ ครับ บวก สามสิบสี่ เข้าไป เห็นไหม เราจะได้ทั้งหมดเป็น หกสิบเอ็ด ตรงกระป๋อง ตรงกระเป๋งเดะเลยนะครับผม แล้วถามว่าต่อไปเราจะอัพหน้าเอา add damage ออกหรือไม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสมควรที่จะเอาออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูเลขสมมติฐานอยู่ที่เลขแดงเลขฟ้าแล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เลขแดงอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหม ถ้าเราอัพ add damage ไปนะครับผมเป็น merit นะครับ อัพ add damage หน้านี้แล้วกัน อ่ะ จาก ยี่สิบเจ็ด เพิ่มมา ยี่สิบเก้า นะครับ สิบสอง มาเท่ากับ add damage แล้วเพิ่มมา สาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเลขแดงเราขึ้นมาเท่าไหร่ add damage เราขึ้นมา สาม นะครับ ปั๊บ เห็นไหม add damage เช็ดเค add damage เพิ่ม สาม เลขแดงเพิ่มมาแค่ สอง เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเลือกข้ามผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับ โดยที่หน้าต่อไปผมจะไปอัพหน้าหลบก่อนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนะครับผมว่าเราได้อะไรกันมาเท่าไหร่มาบ้างนะครับสำหรับหน้า merit หน้าเจาะเกราะนะครับสำหรับใครที่จะเอาออกมานะครับเฉลี่ยแล้วแต้ม merit จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับแต่เราอัพแค่เจาะเกราะแต่ add damage เราอัพไม่เต็มนะครับผมเอาเจาะเกราะออกมาใช้ทั้งหมดแล้วอัพเจาะเกราะเต็มจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วเลขแดงในหน้าของ merit เจาะเกราะนะครับผมจะเพิ่มมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ส่วนข้อหัวข้อสุดท้ายคือเจาะเกราะเราจะได้เพิ่มมาทั้งหมด หกสิบเอ็ด หน่วยนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมไม่มากก็น้อย อย่างนี้ผมไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะจ๊ะ อย่าลืมดูแลคนข้างๆนะครับไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ